สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องน้านุ่นหวานเจี๊ยบนะครับวันนี้เดี๋ยวพามากินเมนูซอยจุนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนนะครับมีแต่สวยๆเลยครับนี่ นี่ครับโอ้ แซ่บแน่นอนครับวันนี้ อันนี้ก็ตับนะครับตับสดๆ อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ กระเทนาหรือสบายนางอะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะครับ <laughs> ผักก็มีวันนี้มีหลากหลายมากเลยนะครับ มีสลัดแก้วนะครับนี่ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับ น้ำจิ้มวันนี้ก็ดีขมๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนครับข้าวหรือเปล่า อืม สุดยอดครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เสียงอะไรเมื่อกี้ <laughs> ไม่ต้องรีบนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะบรรยากาศมันได้ด้วย อ้าย แซ่บครับผม เดี๋ยวเรามาชิมตับเลยแล้วกันนะครับ ชิมตับ นี่นะครับ ตับสดๆ อืม กินผักตามนะครับอืม อืม
เอาอีกหรือ แตะแตะ แตะ
โอ้ เนื้อนะครับนี่
เลยสปวดดูสังเปรงตัวมาข้างเธอ
ใหญ่ๆเลยนะครับ
เนี่ย
อืม
สปวดสเปรงตัวมาข้าง ไปกลับตัวข้างนอนเลย มันเอีย
อืม เต็มคำครับ อืม เราจะกัดนิ้วตัวเองเลย อืม เมนูนี้ต้องลองนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อืม แล้วก็จ้ำจ้ำอย่างนี้นะครับ อืม กินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับ เราจะมาลองตับอีกรอบนะครับ นี่แหละครับ ตับสดๆนะครับผม อืม อืมแมงมันเยอะมากเลยครับ มาช่วยกินนะเนี่ย แซ่บครับ กับน้ำจิ้มดีขมๆ อืม ใครที่ดูนะครับที่ไม่กินดิบนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อืม แล้วกินเติมน้ำก่อน คอแห้ง อร่อยมากครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมตับอีกรอบนะครับ คำเดียวนะครับ เดี๋ยวชิมตับนะครับ คำเดียวนะครับคำเดียวเบิร์ดเลยนะครับผม
อ่ะอ่ะ
อืม
นี่ นู่เดี๋ยวเออมากินรถคุย
อืมแซ่บ
อ่ะอ่ะ แรงเด้ง
เนื้อนะครับ โอ้ แดงๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ย แมงวันเยอะมากเลยนะครับแมงวันช่วยกินหมดแล้วเนี่ย กินไม่ทันแมงวันแน่เลยวันนี้ อืม อืม นี่เลยนะครับ โอ้ อืม นี่เลยนะครับโอ้ อืม เหมาะกับบรรยากาศมากเลยครับ มีลมพัดเบาๆ ไม่ต้องรีบนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วก็จิ้มจิ้มอย่างนี้นะครับ จิ้มจิ้มแล้วก็ อืม ใหญ่ๆเลยนะครับผม อ้ำอืม ผักตามนะครับ เอาวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ตอนเดี๋ยวก่อนให้มันกินก่อน เดี๋ยวก็ไปเอา อืม ไปยัง